แปดโมงตรงพี่น้อง สบายดีสวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ เช้าที่สดใสบ่ฮู้ว่าสิแดดหรือสิฝนเด้อมื้อนี้เด้อ เมื่อวานนี้ฝนตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปเปิดน้ำโซลาร์เซลล์กันเด้อ พี่น้องแจ้งข่าวชาว Fc แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่แม่มินนี่มางานวันเกิดน้องน้ำน้องเทน ก็เลยบอกให้ฟัง เรื่อง ทำบุญนำยายมีเนาะพี่น้อง พอดีว่า มีเจ้เพิ่นบ้านน้องหอยปังหั้นแหละ เพิ่นสิไปซื้อหมูแม่มินนี่ว่าซั่น เนาะ เอาตัวหนึ่งซะตัวใหญ่ที่สุด ที่จริงเราก็เล็งไว้คือกันเราว่าเราสิเอาหมู หั้นเดะ เราก็วอนผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือแบบเพื่อสิได้หมูมาจักโตหนึ่งหั้นเดะมา อั่น ช่วยการช่วยงานทำบุญให้ยายมี ก็เลยมีเจ้ ทางบ้านห้อยปังเพิ่นซื้อ เราก็เลยยุติ ในเมื่อเพิ่นเอาแล้วเราก็หยุดเนาะ เราก็สิเอาแนวใหม่ เอาหยังพี่น้อง <coughs> เอาน้ำบ่ ถ้าน้ำนี่เป็นเศรษฐี เอาน้ำดีกว่าเนาะ พวกน้ำอารมณ์เนาะ อยู่ในห้างเราเลย เออ เงินทองจะได้ไม่ต้องรั่วไหล กับอันนี้ดีกว่า กับเป็ดดีกว่า อืม ซื้อเป็ดมาไว้ให้ คนมาเฮ็ดเวียกกินมื้ออั่นเตรียมงานดีกว่าเนาะพี่น้อง เงินบริจาคน่ะได้เจ็ดพันสี่ร้อยบาทพี่น้อง ก็ประกาศไว้ที่ตรงนี้เลยว่า ปิดรับบริจาคดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิยุ่งยาก <coughs> อ่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอปิดรับบริจาคเด้อพี่น้อง เหลือแต่พี่ดา พี่ดาเพิ่นว่าเพิ่นอยากร่วมบริจาคมาอยู่ พี่ดาร่วมมาทีหลังก็ได้เด้อพี่ดา บ่เป็นหยังร่วมมาตามหลังก็ได้ครับ เพิ่นว่าวันที่ห้า โอเคครับ มื้ออื่นแม่นบ่ ทันอยู่ดอกครับวันที่ห้า แต่ว่าขอปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปิดซะ เดี๋ยวมันสิยุ่งยาก เอาส่ำนี้แหละ เพราะว่า หมูน่ะมีผู้ซื้อแล้วก็ดี อนุโมทนา อนุโมท เออ อา อนุโมทนาบุญนำเจ้เพิ่น เราก็เอาเป็นพวกน้ำพวกอย่างอื่นก็แล้วกัน ตัวที่มันง่ายง่าย หวังว่า ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านคือสิบ่ว่าหยังให้เราเนาะ เอ้า เพราะว่า เอ้า เพราะว่า หมูเพิ่นก็ซื้อแล้ว เราสิเอาอย่างอื่นบ่ เงินเจ็ดพันมันก็ <coughs> เงินเจ็ดพันนี่สิไปซื้อแบบ อย่างอื่นเป็นชิ้นเป็นอันก็ ก็พอกระเทินพี่น้องพอกระเทิน มันพอกระเทินหั้นเดะ เอาเป็นพวกน้ำพวกในเอามันง่ายๆเนาะ เอาตัวมันง่ายๆเลย โอ้ย ทานหยังก็ได้บุญเบิดนั่นแหละพี่น้อง ว่าแต่ มีจิตอยากทำบุญหั้นเดะ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ว่าดอก เดี๋ยวเราสิจัดการเองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวบอยสิจัดการเองแล้วก็ทุกคนที่ร่วมบริจาคมาที่ร่วมทำบุญมากับ ช่วยงานยายมีน่ะก็ ขอให้ยกมือสาธุเอา ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล แก่ครอบครัวพี่ๆเบิดทุกผู้ทุกคนที่ร่วมบริจาคมาเด้อ ข้าวคือขี้ร้ายแท้เบาะ ข้าวเจ้าขี้ร้ายแรงปีนี้เบิ่งดู ผักแว่นหลายโพดโพ เลยเฮ็ดให้ข้าวขี้ร้าย นั่นล่ะพี่น้อง ก็อยากแจ้งมา แบบนี้ เขาปิดรับเด้อ ปิดรับแล้ว มีแต่รอแต่พี่ดาหั้นแหละ ถ้าพี่ดาสิร่วมทำบุญมาก็ได้ ก็คือสิเพียงพออยู่ดอก เจ้เพิ่นเอาหมูแล้ว ก็ขอบใจเจ้เพิ่นหลายๆที่ ที่ไปซื้อหมูให้อันน้อง เนาะแม่มินนี่ พอได้ขายหมูออกแหน่อันนั้นก็วิกฤตหนัก ปานนั้นก็ยังขาดทุนย่อยยับเด้อหั้นนะ สิซื้อเป็ด ซื้อเป็ดไปให้เขาเจ้ากินมื้อ มื้อเขาเจ้าเตรียมงาน ก็คือวันพุธ แม่นบ่ แม่นแม่นแม่นวันพุธ จะซื้อเป็ด แล้วก็สิซื้อน้ำอัดลอกอัดลม แล้วก็ซื้อพวกขนอกขนม ไปไว้ใส่บาตรเนาะ เอ้ยบ่แม่น ไปสังฆทาน ไผมาปูสาด ไผปูสาด กูถามว่าไผปูสาด
เนี่ย
สูเฮ็ดหยัง สบายดี
นั่ง
งามๆ
สบายดีป่าลุง
เอาขึ้นนะลูกผ่าทางนั้นนะ แล้วเก็บจานจะไปไหว้อ้วน
เบอร์
บักอ้วนใหญ่ <coughs>
พวกอันนี้นะเทลงมาพอ เทลง
เทถิ่ม
ไว้ให้มันเลิศ
เอียงอันนี้นะตัดทรงผม
บ่
มอ
อ่า
หืมมอ ไป เอาไปไหว้ด้วยถ้วยมักนาวนะลูก เอาถ้วยเอาจานไป แจ้งข่าวไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง แปดโมงกว่า เตรียมตัวไปงาน เฮ็ดหยังกิน นี่นานี่เอาพวกน้ำไปนี่ก็ได้นี่ น้ำแพ็คนี่เพราะว่าในงานน่ะมันจำเป็นอยู่แล้ว เราสิเอาน้ำแพ็คกับพวกน้ำอัดลมไปไว้ให้แขกคนมากิน แล้วก็ เดี๋ยวเราสิจัดเบิ่ง นั่นละพี่น้อง เงินทองจะได้ไม่ต้องรั่วไหล พอสิได้อันนี้คือเก่า
เอออีตาอ้วน
ถามว่าเราได้ขายของ แม่น เราได้ขายของแต่ว่า
แล้วก็ไปเปิดเพลง
ก็ไปซื้อของมาคือเก่าพี่น้อง
ที่ห้าที่ไหน
อืม ส่ำนั้นล่ะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านที่ร่วมโมทนาบุญมากับยายมีเด้อครับเด้อ ขอประกาศตรงนี้ขอปิดรับบริจาคครับผม
มันไม่ใช่นะที